สูอันนี้คือฟิลเตอร์ที่ให้เราเห็นหน้าเจ้าของยามเฒ่า กูก็เคยเห็นฟิลเตอร์มาหลายแล้วยามเฒ่านี่ แต่ว่าอันนี้มันเกินไป อันนี้มันแบบ มันสมจริงสมจังเกินไป มันแบบเฮ็ดให้กูรู้สึกว่าแบบแท้ๆแนวนี้แท้ๆกูน่าสิเป็นแนวนี้ล่ะบ่รอดดอก แต่ว่าสิอยากเห็นน้องบีนำว่าเป็นจั่งใดน้อง อันนี้คือฟิลเตอร์ยามเราเฒ่า ข้อยอยากรู้ว่าถ้าเรารักกันไปจนเฒ่าเราสิเป็นจั่งใด อ้าวเจ้าเบิ่งข้อยก่อน เจ้ายังบ่ต้องเข้ามา เจ้าว่าแม่นบ่
เอาคือเลยเดะเนี่ย
เจ้าว่าแม่นบ่ เอ้า
คือเลยเฒ่าเลย
ข้อย
คือเจ้าเลย
ข้อย ข้อยว่าอันนี้จักเจ็ดสิบบ่
เจ็ดสิบเลย ตาบัดนี้ นี่มี
อ้าว เบิ่งเจ้าเบิ่ง อ้าวเจ้าบ่เฒ่ายามข้อย เอ้าแสดงว่ายามข้อยเฒ่าเจ้าบ่เฒ่าไปนำข้อย อ้าวเจ้าไสว่าเราสิรักกันยามเฒ่า
คือบ่แม่นฟิล กับโอ๊ย
ว้า
เอาเจ้าสิฮักข้อยบ่แล้วเนี่ยข้อยเป็นคนเฒ่าแล้วเดะ
อุ๊ยน้องคือแรง
อุ้ยลองนำหมากข้อยเบิ่งติ้ล่ะลึกล้ำ
โอ แสดงว่าเจ้า เจ้าเซากินไวน์ยามนอนเด้อ เพราะว่าเห็นบ่ยามเจ้าเฒ่าเป็นจั่งใดเจ้าเบิ่ง ตาเจ้าแดงเดะ
ข้อยแดงคุมื้ออยู่แล้ว
โอ้ เจ้า โอ๊ย แต่ว่าเจ้าก็น่ารักอยู่คือเก่าเดะ
ยัง ยังรักยายอยู่ไหม
<laughs> บ่เราเฒ่าเราก็เฒ่าไปนำกัน
อ้าวเจ้าคือบ่เฒ่า
เอ้า ก็มันบ่ได้สองคน เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง นี่
<laughs>
นี่ เจ้าเป็นจั่งใด เจ้าว่า เจ้าว่า
เออแต่ว่าเจ้าก็ยังเป็นตาฮักอยู่เดะ
บ่
เออ
เออ นี่ล่ะฟันเฟินมันเฮ็ดเบิ่งเบิดเด้อนี่เห็นบ่ เห็นบ่ฟันจั่งซี้
มันห่างอยู่แล้ว
โอ๊ย ข้อยยำหมากบ่เจ้าว่า เห็นบ่ฟันข้อย อันน่าสิอั่นพูบ่มันติดแข้วนะมันก็เลยห่างออกไง เห็นบ่
ไส
อันนี้ฟิลเตอร์เดะนี่ ความห่างนี่
ของแท้ ห่างแต่เป็นมุมแล้ว
เออ
เอ้าคือเฒ่าแท้
โอ๊ยเจ้าว่าถ้าข้อยเฒ่าข้อยสิหล่อบ่นี่
หล่ออยู่เดะ คือสิไว้ทรงนี้บ่ผม
แต่ ถ้าข้อยหล่อข้อยก็ไปจีบเด็กน้อยเนาะ
จีบแม่มันหยังล่ะ เฒ่าก็เฒ่าไป สิเฒ่าตายหรือสิตายเดี๋ยวนี้
อุ๊ย เจ้ายามเจ้าเฒ่าเจ้าก็เป็นตาย้านคือกันเดะ ยามเจ้าดุไสบ่เฮ็ดหน้าโกรธเบิ่ง แฮปปี เขิน เศร้า อุ๊ย เจ้าเศร้าเจ้าเป็นตาหลิโตนแรงคือจั่ง อั่น ลูกหลานถิ้มหั้นนะ <laughs>